แหล่งโบราณคดีบ้านเชียง เป็นแหล่งโบราณคดีสมัยก่อนประวัติศาสตร์ที่สำคัญแห่งหนึ่งของประเทศไทย อีกทั้งยังเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่สำคัญ ตั้งอยู่ในพื้นที่อำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานี โดยมีพัฒนาการจากการอยู่ร่วมกันเป็นหมู่บ้าน รู้จักการปลูกข้าว เลี้ยงสัตว์ และล่าสัตว์ อีกทั้งในดินแดนนี้นะคะ ยังเป็นที่ที่ทำให้เรารู้จักวัฒนธรรมเก่าแก่ ด้านโลหะและเครื่องปั้นดินเผา มีปรากฏร่องรอยการดำรงชีวิตอยู่ของมนุษย์ในยุคก่อนประวัติศาสตร์ อีกทั้งนะคะยังเป็นการแสดงให้เราเห็นถึงวัฒนธรรมที่มีการพัฒนาแล้วในหลาย ๆ ด้าน โดยเฉพาะด้านความรู้ ความสามารถ หรือภูมิปัญญา ที่เป็นเครื่องมือสำหรับช่วยผู้คนในสมัยนั้นได้ดำรงชีวิตอยู่ หรือสร้างวัฒนธรรมของมนุษย์ที่ได้สืบเนื่องต่อกันเป็นเวลานาน และยังมีหลักฐานจากการขุดค้นพบที่แสดงให้เราเห็นถึงความเจริญทางด้านเทคโนโลยี เช่น การผลิตภาชนะดินเผา การผลิตเครื่องมือเครื่องใช้โลหะจากสำริด และยังรู้จักเครื่องจักสาน การทอผ้า จากการค้นพบหลุมฝังศพนะคะ เราจะได้เห็นถึงประเพณีในการฝังศพของชาวบ้านเชียง โดยแต่ละหลุมศพจะมีการฝังเครื่องประดับเครื่องใช้สอย ซึ่งสามารถแสดงให้เห็นว่าในสมัยก่อนที่บ้านเชียงนั้น มีสมาชิกที่แตกต่างกันด้วยชนชั้นฐานะ โดยที่แหล่งโบราณคดีบ้านเชียง ยังทำให้เราได้รับรู้ถึงการดำรงชีวิตของผู้คนในสมัยก่อนประวัติศาสตร์ที่ย้อนไปกว่า ห้าพัน ปีที่แล้ว ซึ่งเป็นภาพชุมชนเกษตรกรรมในยุคโลหะที่มีความเจริญก้าวหน้าอย่างมาก สะท้อนให้เราเห็นถึงความเจริญรุ่งเรืองและความซับซ้อนทางสังคมของชุมชนโบราณในสมัยบ้านเชียง ความยิ่งใหญ่ของบ้านเชียง ความยิ่งใหญ่ของบ้านเชียงนะคะ สามารถสะท้อนได้ตั้งแต่ความเป็นมาของอายุตลอด ห้าพัน ปีที่ผ่านมา และช่วงเวลาของประวัติศาสตร์ที่ดำเนินไปตลอดช่วง ห้าพัน ปีที่แล้วนะคะ บ้านเชียงยังได้ส่งต่อวัฒนธรรมความยิ่งใหญ่อื่นๆตลอดมาดังนี้ ความยิ่งใหญ่ของบ้านเชียงนะคะ ยังสามารถสะท้อนจากการขุดค้นพบโบราณวัตถุ ภาชนะดินเผาเขียนสีลวดลายต่างๆ โลหะ เหล็ก สำริด รวมถึงร่องรอยวิถีชีวิตในอดีตกาล ซึ่งวัฒนธรรมบ้านเชียงนะคะ ยังได้ครอบคลุมถึงแหล่งโบราณคดีในภาคตะวันออกเฉียงเหนืออีกกว่าร้อยแห่ง ซึ่งเป็นบริเวณที่มีผู้คนอาศัยอย่างหนาแน่นมาตั้งแต่หลายพันปีแล้ว ด้วยสาเหตุและประการจากทางด้านต้นนี้เองนะคะ ทางองค์การยูเนสโกของสหประชาชาติ จึงได้ยอมรับขึ้นทะเบียนแหล่งวัฒนธรรมบ้านเชียงไว้ เป็นแหล่งหนึ่งในบรรดามรดกโลก ส่งผลให้พื้นที่ในบริเวณบ้านเชียงในปัจจุบันนะคะ เป็นแหล่งศึกษาค้นคว้าทางโบราณคดี รวมถึงเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญของจังหวัดอุดรธานี นอกจากนี้นะคะ บ้านเชียงยังมีความสำคัญ จนทำให้เกิดการจัดตั้งพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติบ้านเชียง และจากทั้งหมดนะคะที่เราได้ทำการศึกษาแหล่งโบราณคดีบ้านเชียง บ้านเชียงในยุคก่อนประวัติศาสตร์ ได้มีการจัดรูปแบบการอยู่อาศัย ซึ่งทำให้เกิดการอยู่อาศัยเป็นหลักแหล่งมากขึ้น มีการทำเกษตรกรรม เลี้ยงสัตว์ และการทำเครื่องปั้นดินเผา เครื่องมือเครื่องใช้ต่างๆ ร่องรอยต่างๆในอดีต ยังแสดงให้เห็นถึงความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี มีคุณค่าทางการศึกษาและค้นคว้าทางประวัติศาสตร์ วิชาการ ควรค่าแก่การรักษาไว้เพื่อให้ชนรุ่นหลังได้มาเยี่ยมชมและศึกษา พัฒนาการของมนุษย์และสังคมของชุมชนบ้านเชียง ตำบลบ้านเชียง อำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานี